คอหวยทั่วสารทิศแห่ซื้อเลขเด็ดวันเกิดพระร่วง เชื่อให้โชคทุกปี สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปกราบไหว้ขอพรพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ โดยบรรยากาศที่องค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ มีประชาชนจำนวนมากนะคะ ทั้งในพื้นที่และก็ใกล้เคียงนะคะ เดินทางมาถวายสักการะบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันประดิษฐานครบรอบ 105 ปีที่ชาวบ้านเรียกว่าวันเกิดพระร่วงนะคะ โดยมีพระพรหมเวทีรักษาการเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรเอกชนต่างๆ พ่อค้าและก็ประชาชนนับพันนะคะ มาร่วมจุดเทียนชัยถวายสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ ก่อนเริ่มพิธีนะคะ มีการจับสลากหาประธานลูกศิษย์หลวงพ่อพระร่วงประจำปี 2563 เพื่อเป็นตัวแทนสาธุชนที่มาร่วมพิธีในการอัญเชิญเทียนชัย เพื่อให้ประธานจุดเทียนถวาย ซึ่งผู้ที่โชคดีจากการจับสลากนะคะ ได้เลขนี้เลยนะคะ 1991 นะคะ คือนางสาววันสิริ เชื่อวราศาสตร์เป็นผู้โชคดีที่มาร่วมงานในพิธีนะคะ จากนั้นนะคะ พระพรหมเวทีนะคะ ได้กล่าวนำประชาชนแสดงตนเป็นพุทธมามกะ บูชาและนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ โดยในพิธีมีประชาชนได้นำไข่ต้มย้อมสีแดง เส้นหมี่ผลไม้ขนมหวานต่างๆ พร้อมพวงมาลัยดอกไม้สดนะคะ มาร่วมบูชาถวายองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ นี่เลยนะคะ คนจะหนึ่งแน่นแบบนี้นะคะ คนเยอะมากนะคะ ซึ่งงานนี้ชาวจังหวัดนครปฐมเขาจะทราบดีนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คนไปเยอะแบบนี้นะคะสำหรับประวัติของพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดพระปฐมเจดีย์เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2458 นะคะ และหลังจากที่รัชกาลที่ 6 สวรรคตได้มีพระราชพินัยกรรมของพระองค์ระบุให้นำพระอังคารของพระองค์บรรจุไว้ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ในวันที่ 31 สิงหาคม 2469 จนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้เคารพบูชาจนถึงปัจจุบันนะคะ ในทุกวันที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีคณะกรรมการวัดจึงได้จัดงานวันเกิดพระร่วงสำหรับในปีนี้เป็นปีที่ 105 นะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นวันเกิดพระร่วงแล้วในปีนี้ทางวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะยังได้กำหนดจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้นระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ด้วยนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ และแน่นอนนะคะในงานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐมนะคะ บรรดานักเสี่ยงโชคก็มาร่วมพิธีนะคะไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ด ในครั้งนี้ ไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะนั่นก็คือ ตัวเลขการนำตัวแทนสาธุชนไปมอบ ให้กับเจ้าคณะภาค 15นำไปจดนะคะนั่นก็คือตัวเลขนี้เลยนะคะ1991นะคะ แล้วก็นำเลขวันเกิด105 ปีนะคะแล้วก็พ.ศ.เกิด 2458 วันประดิษฐานพระร่วงนะคะ ไปลุ้นโชคนะคะ แม้กระทั่งวันที่นำ พระอังคารของรัชกาลที่ 6 มาประดิษฐานไว้ใต้ฐานองค์พระปฐมเจดีย์คือวันที่ 31 เดือน 8 พ.ศ. 2469 ตัวเลขพวกนี้นะคะ นักเสี่ยงโชคคนชอบลุ้นนะคะ เอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงโชคเอาไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าตัวเลขพวกนี้ที่จังหวัดนครปฐม เกลี้ยงแผงนะคะ ถูกบรรดาคอหวยนะคะซื้อหมดในพริบตาเลยนะคะเพราะชาวบ้านเชื่อว่าเลขนี้จะให้โชคนะคะเขาบอกว่าให้โชคมาทุกปีเลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านไหนอยากไปร่วมงานนะคะไปกราบไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะก็ไปได้นะคะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะตอนนี้เขากำลังมีงานใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ